ครับ อันนี้เป็น cell death นะ เออการตายของเซลล์เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็น สอง แบบก็คือการตายแบบที่ถูกโปรแกรมไว้แล้วว่ามันควรจะต้องตายได้อย่างถูกวิธี กับ necrosis ก็คือมันเป็นการการตายแบบไม่มันมันไม่ทันได้เตรียมการไว้ เออซึ่งสองอย่างนี้มันต่างกันตรงไหนตรงที่ว่า necrosis อะพอมันไม่ได้เตรียมการไว้ มันอาจจะเกิดอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้น เช่น อาจจะเกิดการ inflammation หรือว่าต่างๆ แต่ถ้ามันโปรแกรมไว้เนี่ย มันก็จะเกิดการเก็บศพที่ดีมากยิ่งขึ้น ทีนี้การโปรแกรม cell death มันจะแบ่งออกเป็น สอง อย่างก็คือมี apoptosis กับ autophagy ซึ่งต่างกันตรงไหน เออ apoptosis เนี่ยจะคล้ายๆ necrosis ตรงที่ว่า apoptosis มันเป็นการทำงานของฟังก์ชันบางอย่างของเซลล์ที่ผิดพลาด แต่ว่ามันเตรียมการทัน ซึ่งมันอาจจะต้องมี เอ ที พี หรือว่าอาจจะต้องมีสารอย่างหลังต่างๆ เตรียมพร้อมไปแล้วเพื่อที่จะได้เตรียมการฆ่ามันให้ถูกวิธี ส่วน autophagy เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเวลาที่เซลล์เราหมดอายุ หรือว่าเรา เออถ้าเกิดมันเกิดอันนี้มันสามารถที่จะนำรีไซเคิลนำสารต่างๆ กลับมาใช้ได้ใหม่ โอเค ทีนี้เออมาดู autophagy ก่อน autophagy ก็จะแบ่งออกเป็น สาม อย่างก็คือมี macro chaperone แล้วก็ไมโคร หลักๆ เราจะดูที่ macro macro เริ่มจากว่าอันนี้เป็นเซลล์หนึ่งเซลล์ใช่ไหมอ่า เวลาที่เราจะเกิด autophagy เนี่ย มันก็จะเริ่มจากการที่เราสร้าง phagophore ก่อน phagophore ก็ลักษณะคล้ายๆ cell membrane นะ ซึ่ง ซึ่งมันจะสร้างเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหม มันก็อาจจะเกิดจากการรวบรวมจากเอ่อออร์แกเนลต่างๆ ที่สามารถสร้างสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ได้ เช่นพวก อี อาร์ หรืออะไรต่างๆ โอเค ถ้ายังสร้างไม่เต็มเราจะเรียกว่า phagophore แต่พอมันสร้างมาถึงจุดๆหนึ่งที่มันเต็มมันครบรอบแล้ว เราจะเรียกว่า autophagosome ซึ่งเป็นการเรียกเรียกรวมระหว่าง phagophore กับเอ่อเจ้าตัวเซลล์ พอเราสร้างเยื่อหุ้มอีกชั้นหนึ่งได้แล้ว ซึ่งเรียกทั้งหมดนี้ว่า autophagosome ก็จะมีไลโซโซมเข้ามาแล้วก็ทำหน้าที่ย่อย ด้านในนี้ เออสังเกตว่าถ้าเกิดเวลาที่ไลโซโซมเนี่ยมันย่อยกับเจ้าตัวเซลล์แล้วเนี่ย สารอ่ะมันก็จะไม่หลุดออกไป เนื่องจากเรามี phagophore อยู่ เออสารต่างๆที่เราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะรีไซเคิลได้ใหม่ เนื่องจากว่า phagophore มันเป็นตัว ตัวเก็บ content ต่างๆไว้แล้ว โอเค ทีนี้มาดูยิบย่อยก็คือ chaperone กับ micro chaperone กับ micro เนี่ยมันมันหลักๆ คือใช้ไลโซโซมยื่นไปกินเลย แล้วก็ไม่ได้มีการสร้าง phagophore หรือไม่ได้มีการสร้าง autophagosome ทำให้มันจะง่ายกว่า แต่ว่าส่วน chaperone มันจะต้องใช้เจ้าตัว receptor ซึ่งทำให้เกิดความจำเพาะสูงกว่าไมโครอย่างมากเลย โอเค ดังนั้น สอง ตัวนี้คล้ายๆกัน แต่ว่า chaperone ก็ใช้ใช้มีความจำเพาะสูง ทีนี้มาดูตัวต่อไปก็คือ apoptosis apoptosis เป็นเป็น type แรกของ programmed cell death ซึ่งก็แสดงว่าต้องมีการโปรแกรมไว้แล้ว แต่ว่ามันเป็นการทำหน้าที่ที่ผิดพลาดใช่ไหม แต่ว่ามันก็เตรียมการไว้แล้วอยู่ดี โอเค มาดูกันว่ามันเตรียมการยังไง แสดงว่ามันก็เป็นการเก็บศพที่ดีพอสมควร ไม่ทำให้เกิด inflammation เออเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เกิด apoptosis ขั้นแรกคือมันจะเกิดการหดตัวของเซลล์ก่อน หน้าตามันก็จะประมาณนี้ เออ อันนี้คือเซลล์เต็มเต็มวงใช่ไหม แล้วมันก็จะเริ่มหดตัวลงมาเหมือนเป็นรูปดาวแฉกต่างๆ ขั้นที่สองเนี่ยมันจะเกิด pyknosis ก็คือโครโมโซม condensation โอเค ก็มา condensation ในในเซลล์ ส่วนขั้นที่ขั้นที่สามเนี่ยเออเจ้าตัวโครโมโซม มันก็จะมันก็จะแตกออกมาเป็นเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ เออ ซึ่งขั้นที่สามเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่ามันจะเกิดการ apopto การสร้าง apoptotic body เออ สมมุติว่าอันนี้คือเซลล์ของเราใช่ไหม แล้วมันออกมาเป็น fragment เออ เล็กๆ แบบนี้ เออ ถ้าเกิด fragment เล็ก ๆ แบบนี้ไม่ไม่ได้มีการสร้าง apoptotic body เนี่ย fragment เล็ก ๆ เหล่านี้มันก็จะทำให้เกิด เออมันมันจะเป็นการกระตุ้นระบบ immune ใช่ไหมให้แล้วก็ immune มันก็จะมามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็อาจจะเกิดการกิน ซึ่งทำให้เกิดการอักเสบต่างๆ ตามมา แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราสร้าง apoptotic body ไว้เนี่ย มันก็จะไม่ได้เป็นการกระตุ้นที่ระบบ immune โดยตรง อืม เออ ข้อดีของ apoptotic body เนี่ย ก็คือสามารถที่จะ recycle เอาของต่างๆ ภายในกลับมาใช้ได้ใหม่ ที่ยังดีอยู่ แล้วก็เป็นการต้าน inflammatory ด้วย ก็อย่างที่บอกก็คือมันไม่ได้เป็นการกระตุ้นระบบ immune เลย เนื่องจากมันสร้างไอ้ตัวนี้มาล้อมรอบเออสารที่มันหลุดออกมา แล้วก็ขั้นที่สามก็เป็น eat me signal ในตัว eat me signal คือมันจะไปกระตุ้นให้ ให้ไอ้เจ้า เออในบอลไอ้ไอ้เพื่อนบ้านอะ phagocytotic เพื่อนบ้านเนี่ย มันจะมา phagocytosis มัน เออสามอย่างเดียวที่มันที่มันเป็นสิ่งที่ดีก็คือหนึ่งคือมันรีไซเคิลได้ แล้วแถมมันก็ไม่เป็นการอักเสบด้วย เนื่องจากเป็นเป็นการตายแบบเงียบๆใช่ไหม เพราะว่ามันมีการระบบจัดการการเก็บศพที่ดี เออ แล้วอะไรที่ทำหน้าที่เป็น eat me signal ก็คือ phosphatidylserine phosphatidylserine เนี่ย ปกติแล้วมันจะอยู่ด้านในของของเจ้าตัว membrane ก็สมมติอันนี้เป็น membrane ใช่ไหมเออ phosphatidyl มันก็จะอยู่ในมันก็จะอยู่แต่ในนี้ แต่ทีนี้เวลาที่มันเกิดไอ้นี่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะเกิดที่การทำงานผิดปกติของเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการ flip flip ไป flip มาใช่ไหมเออ ดังนั้น phosphatidylserine เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะหลุดมาอยู่ด้านนอกได้ เราเลยใช้ประโยชน์ของการที่ใช้ phosphatidylserine ที่มันหลุดมาอยู่ด้านนอกเนี่ย เป็นตัวที่ไว้จับการเกิด apoptosis ได้ เนื่องเนื่องจากเราจะ ย้อมเจ้าตัว phosphatidylserine ใช่ปะ ด้วย fluorescence แล้วก็ดู ถ้าเกิดเป็นเซลล์ปกติ phosphatidylserine มันก็จะหันอยู่ด้านในเราก็จะมองไม่เห็นมัน แต่ถ้าเกิดมันผิดปกติเนี่ย มันก็จะหลุดออกมาด้านนอก แล้วเราก็จะเห็นมัน โอเค เออ ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าพอเกิด eat me signal แล้วเนี่ย มันก็ทำให้เจ้าตัว เซลล์เพื่อนบ้านเนี่ย มันมากินได้อย่างเงียบๆ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องก่อ immune เลย โอเค เพราะงั้นก็ถือเป็นเรื่องที่ดี ทีนี้มาดู apoptosis กับ necrosis ว่ามันต่างกันยังไง อันนี้เป็นสรุปสรุปหลักๆมา ก็คือ apoptosis เนี่ย apoptosis กับ necrosis เนี่ยมันก็เป็นการตายทั้งคู่ถูกไหม แต่ว่า apoptosis เนี่ยมันเตรียมการทัน แต่เนี่ยมันเป็นการตายแบบเตรียมการไม่ทัน ทำไมมันถึงเตรียมการไม่ทัน อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มี เอ ที พี มากพอที่จะกระตุ้น เอ่อ pathway ต่างๆ ที่ทำให้เกิด apoptosis ได้ มันเลยต้องตายไปแบบไม่ทันได้สร้าง apoptotic body หรืออะไรก็ตาม เออ เวลาที่มันตายออกมาเนี่ย เซลล์ก็จะแตกกระจาย ออร์แกเนลก็จะรั่วออกมา อันนั้นเออ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เอาไว้ที่จะกระตุ้น im immune ส่วนถ้าเกิดมันสร้าง apoptotic body แล้วเนี่ย มันก็จะเกิด eat me signal ใช่ไหมแล้วก็จะมีเซลล์เพื่อนบ้านมากินมันอย่างเงียบๆ โอเค เอ่อ apoptosis ก็ต้องการ เอ ที พี ส่วน necrosis ก็มันอยู่ในกรณีที่ ไม่มีไม่มี เอ ที พี เนาะ โอเค ส่วน inflammation เนี่ยก็เป็นผลที่ตามมาจากการที่เซลล์แตกกระจาย ซึ่งการ inflammation เนี่ย เออส่งผลเสียอย่างหนึ่งคือ ทำให้เกิดโอกาสที่จะมี autoimmune ได้ เนื่องจากว่า immune ของเรามันอาจจะถูกกระตุ้นมากเกินไปจนทำให้ไป ฆ่าตัวอื่นได้ ส่วน apoptosis ก็ไม่มี cell inflammation เพราะว่ามีการสร้าง apoptotic body ไปแล้ว โอเค ทีนี้ เออเขาก็ได้ อ่า อันนี้ต้องเป็น apoptosis ทีนี้เขาก็ได้ศึกษาการ apoptosis ใน C. elegans ซึ่งเขาพบว่า เขาพบว่ามันมียีนที่เกี่ยวข้องอยู่ สาม ตัว ก็คือ set set T set โฟร์ แล้วก็ set ไนน์ โอเคไหม คือเขาศึกษาทำไมเขาถึงศึกษาใน C. elegans เนื่องจากว่ามันมี เออเซลล์ที่น้อยทำให้ศึกษาได้ง่าย ประมาณนั้น แล้วสุดท้ายเขาก็เจอว่าไอ้ไอ้ยีนที่มันในควบคุม apoptosis ในไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันมีอยู่ สาม ตัวก็คือ set T set โฟร์ set ไนน์ set T อ่ะทำหน้าที่เป็นตัวหลักในการ apoptosis ก็คือทำหน้าที่เป็นเอนไซม์เองเลยที่เอาไว้ เอาไว้บึ้มบึ้มของต่างๆในเซลล์ ส่วน เซต โฟร์ เนี่ยมันเป็นเป็นเหมือน เป็นเหมือนตัวเสริม เซต ทรี ให้สามารถที่จะทำงานได้ ส่วน เซต ไนน์ เนี่ยเป็นตัวยับยั้ง หรือว่าเราอาจจะเรียกหนึ่งอย่างหนึ่งว่าเป็นสวิตช์สวิตช์เปิดปิดการ apoptosis โอเค อ่า ทีนี้เรารู้แล้วมันมี set three set four set nine ใช่ไหม เขาก็ไปดูว่า set three เนี่ยมันสามารถเปรียบเทียบได้กับอะไรในใน mammalian ใช่ปะเขาพบว่า set three เนี่ยเปรียบเทียบได้กับอ่า cas caspase คือ caspase เนี่ยมันก็ทำหน้าที่เดียวกับ set three แต่ว่ามันอยู่ในคนใช่ไหม caspase เนี่ย อันนี้คือคำแปลของมันก็คือ cysteine dependent aspartate specific protease คือมันเป็นมันเป็นมันเป็นเอนไซม์ซิสเตอีนที่คอยตัดตัดด้านหลัง aspartate ก็คือสมมุติมันมีอ่าเป็นกรดอะมิโนแบบนี้ แล้วอยู่ๆมันก็เจอกรดอะมิโน aspartate ใช่ปะหน้าที่หลักของมันก็คือมันจะตัดบริเวณตรงนี้ โอเค ซึ่งทำให้เกิดการตัดที่จำเพาะมากๆเลย เพราะว่ามันตัดได้แต่ aspartate ทีนี้ ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่า caspase เนี่ยมันจะเป็นตัวหลักในการ apoptosis ใช่ไหม เพราะว่า set three ก็เป็นตัวหลักใน apoptosis นะ caspase ก็ต้องเป็นตัวหลักใน apoptosis ด้วย มาดู caspase เราสามารถแบ่งออกได้เป็น สองจำพวกหลักๆ ก็เป็น initiation caspase กับ execution caspase คือตัวหลักที่ทำหน้าที่ในการตัดจริงๆเนี่ยเป็น execution caspase แต่ว่า initiation caspase เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นกระตุ้นเจ้าตัว execution caspase แทน เออทีนี้เรียกจะขอเรียกว่า I caspase กับ E caspase โอเค เอ่อ I caspase เนี่ยมันก็จะแบ่งออกได้เป็น สี่ ตัวนะ ก็มี caspase สอง เก้า แปด สิบ ใช่ไหม แล้วก็ E caspase ก็เป็น สาม หก เจ็ด อืมคำเอ่อซึ่งรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ย ระหว่าง I caspase กับ E caspase เนี่ย มันจะต่างกันตรงที่ว่า I caspase เนี่ย มันจะมี สาม ส่วน คือมี prodomain มี small subunit แล้วก็ large subunit ส่วน E caspase เนี่ยจะมีแค่ small subunit แล้วก็ large subunit ก็อย่างที่บอกไปว่า caspase เนี่ยเป็นเอนไซม์หลักที่ทำให้เกิด apoptosis ใช่ไหม ซึ่งเป็นเอนไซม์ซิสเทอีนที่จะตัดด้านหลังของ aspartate ใช่ปะมาดูกันว่ามันตัดตรงไหนได้บ้าง เออ หลักๆเลยคือมันจะไปตัดเจ้าตัว พี เอ พี พี ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ repair ถ้าเกิดเราตัดโปรตีนที่ทำหน้าที่ ดี เอ็น เอ repair แล้วหมายความว่าเราก็จะไม่สามารถที่จะ repair ดี เอ็น เอ ได้ใช่ไหม ซึ่งก็ส่งผลทำให้เซลล์มันตายง่ายขึ้น แล้วก็ไปกระตุ้น เอ่อ ซี เอ ดี ด้วย ซึ่งทำให้ ซึ่งทำให้มันเป็นการ เอ่อ ตัด ดี เอ็น เอ โอเค อันนี้คือหลักการของมันก็คือมันจะไปทำในสองส่วนนี้ ใน E caspase นะ แต่ถ้าเป็น I caspase หลักหน้าที่ก็คือมันไปกระตุ้น E caspase เพื่อให้ทำงานได้ใช่ไหมเอ่อทีนี้เราก็มาดูกันว่า I caspase เนี่ยมันกระตุ้น E caspase ยังไง เราเริ่มจาก pro I caspase ก่อน pro I caspase ก็หมายความว่าเป็น I caspase ที่ยังทำงานไม่ได้ ก็อย่างที่บอกว่าโปรโดยปกติแล้วมันก็จะมี prodomain large subunit แล้วก็ small subunit ใช่ไหม ทีนี้มันจะเกิดการ dimerization การ dimerization คือการเอาสอง สองตัวมามาอยู่ด้วยกันมาทำงานร่วมกัน เออหลักการการทำงานร่วมกันของ dimerization เนี่ยกฎก็มีอยู่ว่ามันจะต้องเป็น caspase รูปเออชื่อเดียวกัน เช่นตอนนี้เราพูดถึง I caspase อยู่ เวลาที่เรา dimerization เราก็ต้องเอา caspase สองกับ caspase สองมา dimerization ด้วยกัน มันก็จะอยู่ด้วยกันเป็นรูปของ dimer แล้วก็ทำงานด้วยกัน ประมาณนั้น ทีนี้ในการที่จะทำให้ pro I caspase กลายเป็น I caspase ที่ active ได้เนี่ย เราจะต้องใช้ สอง กระบวนการก็คือ dimerization กับ interchain cleavage cleavage ก็คือเออมันอ่านว่า cleave อะไรสักอย่าง มันก็คือมันเป็นการตัดระหว่าง prodomain กับ large subunit แล้วก็ large subunit กับ small subunit ก็คือมันตัดโซ่นั่นแหละ แล้วก็ prodomain ก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็เอามาอยู่ในลักษณะนี้ก็คือเป็น dimer ทีนี้พอมันอยู่ในลักษณะนี้แล้วก็แสดงว่ามันเป็น active I caspase แล้ว ก็อย่าลืมว่า I caspase เป็นตัวที่พร้อมที่จะกระตุ้น E caspase เพื่อจะทำงานใช่ไหม แล้วก็มาดูกัน I caspase เนี่ยมันก็จะกระตุ้น inactive ของ E caspase หรือเราเรียกว่า pro pro E caspase นะนะ ปกติแล้ว E caspase อะมันจะอยู่ด้วยกันเป็น dimer อยู่แล้ว เออ เราจำได้ไหมว่าปกติเวลาที่เราจะต้องทำให้มัน active เนี่ย มันจะต้องมี สอง ขั้นหนึ่งคือ dimerization สองคือ interchain cleavage ใช่ไหม แต่ทีนี้ ทีนี้คือคือมันอยู่ในมันอยู่ด้วยกันเป็น dimer อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง dimerization เราแค่ตัดโซ่ของมันก็พอเพียงพอละ ดังนั้นไอ้เจ้าตัว enzyme active ของ I เอ่อไอ้เจ้าตัว I S caspase เนี่ย มันก็จะมาตัดโซ่ทำให้ inactive E caspase กลายเป็น active E caspase แล้วก็ E caspase เนี่ยก็จะไปทำงานของมันต่อได้ นั่นคือการตัดโปรตีนต่างๆ ใช่ไหมโอเค ตรงส่วนนี้ โอเค เออ ต่อไปเราพูดถึง เซต three จบไปแล้วที่ที่เป็นพวกกลุ่ม caspase นะ ซึ่ง เซต three เป็นตัวหลักที่ apoptosis ใช่ไหม ต่อไปเรามาดูตัวที่มันทำให้ เซต three สามารถทำงานได้ก็คือ เซต โฟร์ ก็เป็นตัวช่วยของ เซต three นั่นแหละ เออ เซต โฟร์ อ่ะ เซต โฟร์ อ่ะ ถ้าเกิดเรามาดูใน mammalian เนี่ย มันจะชื่อว่า อะพาฟ วัน ซึ่งก็คือทำหน้าที่เหมือนกันนะ แต่มันไม่ใช่ตัวเดียวกัน คือไอ้ตัวนี้มันอยู่ใน C. elegans ใช่ปะแต่ไอ้ตัวนี้มันอยู่ใน mammalian อืม ทีนี้เรามาดู อะพาฟ วัน กัน อะพาฟ วัน ก็อย่างที่บอกก็คือมันเป็นตัวช่วยของ caspase ใช่ไหม มันเริ่มจากไหน เออ อะพาฟ วัน เนี่ย เราอย่าเพิ่งไปดูไอ้เจ้าตัว MOMP นะ เรามาดูตรงนี้กัน ก็คือ อะพาฟ วัน เนี่ย มันจะเริ่มต้นด้วย inactive ของ อะพาฟ วัน ใช่ไหม แล้วก็ถูกกระตุ้นด้วยไซโตโครม C คือไซโตโครม C เนี่ยถามว่ามันมาจากไหน มันหลุดออกมาจาก intermembrane space ของไมโตคอนเดรีย อืม โอเค อ่าโอเคจำแบบนี้ไปก่อนว่ามันมันมันหลุดว่าว่ามันต้องมีไซโตโครม C มากระตุ้น ซึ่งออกมาจาก intermembrane space ทีนี้พอถูกกระตุ้นแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเอ่อ active อะ พาร์ วัน ซึ่งอันนี้คือหน้าตาของ active อะ พาร์ วัน ใช่ไหมที่มีไซโตโครม C มากระตุ้น ซึ่งมันจะมีหางอะหางเราเรียกว่า CARD domain ทีนี้หางมันมีความสำคัญยังไง มันจะเอาหางมาต่อๆกันแบบนี้ ลักษณะการต่อกันอ่ะมันคล้ายๆการ dimerization แต่นี้มันไม่ควรเรียกว่า di เพราะว่า di มันคือสองใช่ปะอันนี้อาจจะเป็น poly ซึ่งการที่มันเอาเจ้าตัว อะ พาร์ วัน ที่ active แล้วเนี่ยมารวมอยู่ด้วยกันเราจะเรียกว่าเป็น apoptosome แต่คำถามคือมันใช้ได้ยัง มันก็ยังใช้ไม่ได้ คือไม่คือคือคือ apoptosome เนี่ยมันก็คือ มันก็คือเป็น อะ พาร์ วัน ที่ active แล้วนั่นแหละ ดังนั้นน่ะ แต่ว่ามันเป็นตัวช่วยใช่ไหมถามว่ามันช่วยยังไง เช่นเรายกตัวอย่างว่ามันเป็นการช่วยของ caspase แล้วกัน อันนี้คือ อันนี้คือมันเป็นโดม เอ่อ มันเป็นกลุ่มของ caspase ใช่ปะ caspase ไนน์ caspase ไนน์ คือไอ้เจ้าตัว i caspase ใช่ปะมันก็จะมาช่วยโดยการที่ เนี่ย มันก็จะเอา CARD domain มาจับเหมือนกันเห็นไหม ตรงนี้มันก็เอา CARD domain มาใช่ปะอย่างไอ้ตัว โว caspase ไนน์ ก็จะเอา CARD domain มา แล้วก็ทำให้พอมันมาเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้ว มันมีสองปัจจัยแล้วก็คือเจ้าตัว อ่า อะ พาร์ วัน ซึ่งเป็น ซึ่งเป็น เซต โฟร์ ใช่ปะเป็นตัวช่วยกับเจ้าตัว caspase หรือ เซต ที ที่เป็นตัวหลัก มันก็จะทำให้เกิดการแบบ complete ละดังนั้นมันก็จะเกิด caspase อ่าไอ้นี่ก็คือการเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ก็ก็หมายไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ปฏิกิริยาเนี่ยก็หมายถึงไอ้ไอ้ตัวนี้ที่เราพูดกันไปตอนแรก โอเค แล้วก็ทำให้มึมมึมมึมไปเรื่อยๆ ถูกไหม ทีนี้คำถามคือที่บอกว่าไซโตโครม C มันมาจากไหน มันมาจากไอ้ไอ้ตัวนี้จำชื่อมันไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้เรามาดู เซต ไนน์ เราพูดถึง เซต ที เซต โฟร์ ไปแล้วใช่ไหมก็เหลือ เซต ไนน์ เซต ไนน์ เป็นตัวสวิตช์ใช่ปะเปิดปิดได้ เออ ซึ่ง เซต ไนน์ เนี่ย มันก็อยู่ในไอ้นั้นใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราไปดูในแมม mammalian เนี่ย มันจะชื่อว่า บี ซี แอล ทู ก็เหมือนเดิม อย่าง caspase มันก็มี family ของมันใช่ไหม แต่ อะ พาร์ วัน มีแค่ตัวเดียว แต่ทีนี้ บี ซี แอล ทู ก็มี family ของมันมากมาย เออ ขอแบ่ง บี ซี แอล ทู family ออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ หนึ่งคือมี anti apoptotic anti หรือ anti ก็คือมันเป็นการยับยั้งใช่ปะแล้วก็ pro apoptotic มันเป็นการ มันก็เป็นการที่ทำให้ส่งเสริมให้เกิด apoptotic ใช่ปะแล้วก็ บี เอช สาม only เออสามตัวนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงลักษณะหน้าตาของมัน ถ้าเกิดเราดูในกลุ่ม anti apoptotic เราจะเห็นว่ามันมีโดเมนของ บี เอช ทั้ง สี่ ตัวเลยคือ บี เอช สี่ บี เอช สาม บี เอช สอง แล้วก็ บี เอช หนึ่ง อืม แต่ถ้าเกิดเรามาดูใน pro apoptotic มันจะขาด บี เอช สี่ ไปใช่ปะจะเหลือแค่ บี เอช สอง บี เอช หนึ่ง แล้วก็ บี เอช สาม ก็คือเหลือแต่หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าอันนี้มันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ส่วน บี เอช สาม only ก็ตามชื่อมันก็คือมันก็มีแค่ บี เอช สาม ตัวเดียว ทีนี้เรามาดูบทบาทของมันกัน อย่างแรกเลยคือ ขอพูดถึงเรื่อง pro apoptotic ก่อน pro apoptotic นี่คือ คือตัวที่จะทำให้เกิด apoptosis ได้ใช่ปะก็เป็นกลุ่มที่สองของ บี ซี แอล ทู ใช่ไหม เออ เห็นที่ไฮไลท์ไหมที่ไฮไลท์คือชื่อที่ควรที่จะจำให้ได้ เช่น anti apoptotic เนี่ย ก็จะมีพวก บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล pro apoptotic ก็จะมี BARC แล้วก็ บี เอช สาม only ก็จะมี BAD ทีนี้มาพูดพูดถึง BARC กันก่อน เออ BARC ก็เป็นตัวตัวหนึ่งใน pro apoptotic BARC มันทำอะไร BARC อย่างแรกก่อนมันก็ต้องกลายเป็น active BARC ก่อนใช่ไหมก็คือเป็น BARC ที่ active ได้ อืม แล้วทีนี้ เออ BARC อ่ะ มันก็จะไปรวมตัวกัน รวมตัวกันเพื่ออะไร เพื่อเพื่อเจาะรู คืออันนี้ นี่คือสิ่งที่ BARC ทำ อันนี้คือ BARC ใช่ไหม แล้ว BARC อ่ะมันก็จะเกิด oligo ใช่ปะก็คือมันเป็นรวมตัวกันเห็นไหมมันคล้ายๆ dimer แต่ว่ามันไม่ใช่แค่สอง แต่ว่ามันมันอยู่รวมกันเป็นห้าตัว แล้วก็เป็นไง เจาะรูใช่ปะเจาะรูตรงตรงไหนตรงตรง outer membrane ของไมโตคอนเดรียทำให้ intermembrane space อะที่มันมีไซโตโครม C อยู่อะมันรั่วออกมา แล้วจำได้ไหมว่าไซโตโครม C มันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่ามันสามารถที่จะกระตุ้น APAF one ตรงนี้ได้ APAF one ก็เป็นไงก็กลายเป็น apoptosome apoptosome ก็ทำให้ caspase มันทำงานได้ใช่ไหมโอเคทีนี้แสดงว่าไอ้เจ้าตัว pro apoptotic เนี่ย กลุ่ม pro apoptotic เนี่ยก็สำคัญมากเพราะมันสามารถที่จะกระตุ้น เซตโฟ แล้วก็ เซตโฟ ก็กระตุ้น เซต ที อีกทีได้ โอเค ทีนี้ก็คือความสำคัญของไอ้เจ้าตัว MOP อันนี้นะ ก็คือไซโตโครม C มันมาจาก MOP แล้วก็มาดู anti apoptotic ตะกี้เป็น pro apoptotic ใช่ไหม pro apoptotic ทำให้เกิด MOP MOP ทำให้ เซตโฟ ทำงานได้ เซตโฟ ทำให้ เซต ที เซต ที ก็ทำให้เกิดการบึ้มได้ ส่วนมาดูการ prevent prevent ก็ prevent โดย anti apoptotic อยู่แล้ว ก็เริ่มจาก BARC เหมือนเดิม BARC นี่เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มอะไร เป็นกลุ่ม pro apoptotic ใช่ปะมันก็กลายเป็น active BARC ธรรมดา แต่ตัวที่มีบทบาทคือ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล เป็นกลุ่มของ anti apoptotic มันจะมาแย่งจับกับ มันจะมาแย่งจับกับ BARC ทำให้ BARC เนี่ยไม่สามารถรวมตัวกันเป็น oligo ได้ ซึ่งเป็นการบล็อกของ MOP โอเคไหม สมมติอันอ่าสมมติอันนี้คือ BARC อันนี้คือ active BARC ใช่ไหม แล้วก็เป็น oligo BARC มันก็จะรวมตัวกันเป็นแบบเป็นวงๆแบบนี้ใช่ไหม อ่าเพื่อเพื่อกระแล้วก็เป็นไงไซโตโครม C มันก็จะหลุดออกมาได้ใช่ปะ แต่ทีนี้ ถ้าเกิดอันนี้เป็นเป็น BAK อันนี้เป็น active BAK แล้วก็ไอ้เจ้าตัว บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล อ่ะ มันก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวเหมือนเป็นตัวจับ BAK เป็นไง พอมันจับกันปรากฏว่า บึบแบบนี้ พอมันจับกันก็คือเป็นไง ไอ้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็ไม่สามารถไปรวมร่างกับเพื่อนๆมันได้จนเกิดเป็นรูแบบนี้ใช่ไหม ก็เลยทำให้เกิดการบล็อกของ mitochondrial outer membrane permeable permeabilization อะไรสักอย่าง ถูกไหม ทีนี้ก็จบไปแล้วกับ anti apoptotic กับ pro apoptotic ทีนี้มาดูตัว บี เอช สาม only บี เอช สาม only เนี่ย หน้าที่มันเหมือนหน้าที่มันเป็นตัวกระตุ้นทำการทำให้ตาย โดยยังไง โดยการที่มันไป anti คือมันไปยับยั้งกลุ่ม anti M O B ก็คือมันไปยับยั้งกลุ่มนี้ นึกออกไหมคือกลุ่มเนี้ยมันมันสร้างมันมันมันไปยับยั้งโดยการที่มันไปจับกับไอ้เจ้าตัว BAK ใช่ปะกลุ่มนี้มันทำไง กลุ่มนี้ถ้ายกตัวอย่างชื่อก็เช่น BAD ใช่ปะเป็นหนึ่งในกลุ่มของ บี เอช สาม only BAD เนี่ยจะไปแย่งจับกับ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล สมมติอันนี้เป็น บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล เออ อันนี้เป็น BAK อ่ะ BAK BAK มันก็จะไปแย่งจับกับ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งทำให้ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล เนี่ย ไม่สามารถไปแย่งจับกับ แบ็ก BAK ได้ คือคือ BAD คือเอาเอาใหม่คือ BAD อะที่เป็น บี เอช สาม only เนี่ยไปแย่งจับกับ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล เลยทำให้ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล เนี่ยไม่สามารถไปจับกับ BAK ได้ใช่ปะพอ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล ไปจับกับ BAK ไม่ได้ เออ MOP block ก็ไม่เกิดขึ้นถูกไหม แสดงว่ามันเป็นเป็นเป็นกลุ่มที่ไป ไปเพิ่มการ apoptosis ใช่ปะ โอเค แต่มันเป็นการเพิ่มทางอ้อมนะก็คือไปไปยับยั้งตัว anti apoptotic อีกที โอเค ทีนี้ไอเออ มันก็จะแบ่ง เออ ทีนี้เราก็รู้แล้ว มันก็จะมีการควบคุมภายในใช่ปะ ซึ่งเราจะเรียกมันว่า in intrinsic เอ่อ มาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็น เป็น เป็นภาพสรุปแล้วกันว่า extrinsic กับ intrinsic มันเป็นยังไง ก็ อันนี้เขียนไว้แล้ว สมมุติมันมี death signal มาใช่ไหม มันก็จะเริ่มเป็นไงก่อน เริ่มจากไปกระตุ้น pro I caspase ใช่ปะก็คือ initial caspase ทำให้เป็นไงทำให้เกิดการกระตุ้นให้มันเป็น I caspase I caspase ก็ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ เราลืมพูดถึง เอ เค ที คือ เอ เค ที อ่ะ เอ เค ที มันเป็น มันเป็นตัวที่มันจะมายับยั้งเจ้าตัว บี เอช สาม only อีกทีเห็นไหม เออ มันจะทอดๆกันไป คือ เอ เค ที อ่ะ มันจะมายับยั้ง BAD โดยการ phosphorylation ทำให้ BAD อ่ะ มันก็ไม่ไม่ไปแย่งจับกับ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล ใช่ปะ พอ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล ไม่ได้โดนแย่งจับอ่ะ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล ก็เป็นไง ก็ไปจับกับตัว BAK ได้ พอ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล จับกับ BAK ได้ ก็ทำให้เกิดการ MOP block ใช่ปะ แต่ทีนี้ ถ้าเออโอเค ไม่ไม่ทีนี้แหละ สรุปก็คือ เอ เค ที อ่ะ ถ้าเกิดมันไปยับยั้ง BAD อ่ะ แสดงว่า เอ เค ที อ่ะ มันก็เป็นเซลล์ที่ทำให้เกิดการ เออ เป็นตัว anti apoptosis ใช่ไหม โอเค ประมาณนั้น โอเค ทีนี้มาดูภาพรวมกันใหม่ เออ เริ่มจาก death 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 signal มาใช่ปะก็จะกระตุ้นเจ้าตัว pro I caspase ให้เปลี่ยนกลายเป็น I caspase ใช่ไหม I caspase ก็เป็นไง ก็จะกลายก็จะไปกระตุ้น P E caspase ให้กลายเป็น E caspase ใช่ปะเหมือนที่เราคุยกันไว้ใน pathway ตรงเอ่อตรงตรงนี้ใช่ไหมโอเค ทีนี้ก็จบตรงนี้ไปเป็น extrinsic pathway ก็ไอ้เจ้าตัว E caspase ก็ไปทำลายของมันใช่ปะเช่นอะไร เช่นตัด ดี เอ็น เอ บ้าง แล้วก็ยับยั้งการทำงานของ ดี เอ็น เอ repair บ้าง แต่ทีนี้ I caspase เนี่ยก็ไปกระตุ้นเออเจ้าตัว B pro บี เอช สาม only ได้ให้กลายเป็น บี เอช สาม only ซึ่ง บี เอช สาม only ถ้าเราจำกันได้ บี เอช สาม only เป็นตัวกระตุ้นการทำงานเป็นตัวกระตุ้น apoptosis ใช่ปะอืม ก็คือมันไปกระตุ้นสองทางเลย I caspase ก็ไปกระตุ้น P E caspase ด้วย แล้วก็ไปกระตุ้น บี เอช สาม only ด้วย เพื่อให้กลายเป็น บี เอช สาม only ที่ทำงานได้ บี เอช สาม only ก็เป็นไง ก็ไปก็ไปช่วยทำให้ทำให้เจ้าตัว BAK อะมันสามารถทำงานของมันได้เต็มที่ใช่ไหมโอเค พอ BAK มันทำงานได้เต็มที่แล้วก็เกิดอะไรขึ้น ก็เกิดการไหลออกมาของ cytochrome C ใช่ปะ cytochrome C ก็ทำไง ก็ไปกระตุ้น อพาร์วันใช่ปะ อพาร์วันนี่เป็นอะไร เป็น เซตโฟ ใช่ไหม เป็น homolog ของเซตของ เซตโฟ อ่า เซตโฟก็ไปช่วยเซตเซตทีใช่ไหม หรือว่าเป็นพวก caspase procaspase ก็เปลี่ยนกลายเป็น อันนี้เป็น pro I caspase เนาะ ก็กลายเป็น I caspase แล้วสุดท้ายก็ทำให้พัง แต่ทีนี้มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือตั้งแต่ที่มันลวกมาเนี่ย มันก็ทำเซลล์พังไปแล้ว ก็เนี่ยมันเป็น mitochondria dysfunction แล้วก็ทำให้เซลล์มันตายไป ก็จบไป อันนี้ก็เป็นหน้าสรุปรวม เออ ซึ่งด้านนอกที่เราคุยกันไปตรงเนี้ย ก็คือ extrinsic ใช่ปะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น intrinsic โอเค เอ่อ ทีนี้มาดูการเกิดโรคกัน การเกิดโรคก็จะมี มีสองแบบก็คือมีการ apoptosis ที่มากเกินไปกับน้อยเกินไป ก็เราก็จำไปเลยแล้วกัน แต่ทีนี้เอ่อมีดูน้อยเกินไปหน่อย เช่น cancer ก็คือเราไม่สามารถที่จะไปเอ่อ apoptosis เซลล์ที่ไม่ดีได้ได้ทันใช่ป่ะ เพราะว่ามันมันเป็นการ insufficient แต่ว่าเรามียาแก้ตัวหนึ่งคือ บี เอช เอ่อเป็นเจ้าตัว บี เอช สาม mimetic drug mimetic mimetic drug ซึ่งซึ่งหน้าตามันมันการทำงานมันเหมือน บี เอช สาม only จำได้ไหม บี เอช สาม only นี่ไปทำอะไร ไปเป็นการกระตุ้นใช่ไหม เป็นเป็นการกระตุ้นการเกิด apoptosis ใช่ปะเพราะมันไปแย่งจับกับ เอ่อ บี ซี แอล เอ็กซ์ แอล โอเค เพราะงั้นมันอยู่ฝั่งที่ไอ้เจ้าตัว drug เนี่ยสรุปก็คือมันจะกระตุ้นการเกิด apoptosis แล้วก็ทำให้เซลล์ cancer มันตายไป หรือว่าจำได้ไหมว่า insufficient apoptosis เนี่ยจะอาจจะทำให้เกิด autoimmune ได้ ที่เราพูดกันไปในตอนแรกๆ ก็คือ ตรงนี้ใช่ปะถ้าเกิดมัน apoptosis ไม่ไหวเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนกลายเป็น necrosis แทน แล้วก็การ necrosis เนี่ยไม่ดีแน่ๆ เพราะว่าเซลล์อ่ะมันจะระเบิดตู้มเลย พูดสั้นๆก็คือเซลล์มันตอนแรกมันก็แบบนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ระเบิดออกมาระเบิดแปะออกมา พอระเบิดออกมา content ภายในเซลล์มันก็จะรั่วออกมาทำให้เกิด inflammation แล้วก็อาจจะเกิดการ autoimmune ได้ใช่ปะโอเค นั่นคือหลักการของมัน ซึ่ง necrosis เป็นการตายที่กำจัดได้ไม่ดี สาเหตุก็จะเกิดจากการพวกขาด เอ ที พี อะไรพวกนี้ ซึ่งทำให้เตรียมการ apoptosis ได้ไม่ทัน โอเค ทีนี้เรื่องสุดท้ายแล้วเป็นการการป้องกันการ apoptosis ถามว่ามันมีวิธีไหนบ้าง ก็อย่างแรกเลยคือมันเป็นก็ไปเพิ่ม บี ซี แอล ทู ใช่ไหม แล้วก็ active เอ เค ที kinase เอ เค ที kinase คือตรงนี้จำได้ไหม เอ เค ที kinase จะไปยับยั้ง บี เอช สาม only โอเค แล้วก็ เออไป inactivation ของ anti ไอ เอ พี เอส คือเช่น HIT โอเค คือ anti ไอ เอ พี เอส อะเช่น HIT นะ ซึ่ง ไอ เอ พี เอส มันคือ inhibitor apoptosis protein ถ้าเป็น anti anti ของ inhibitor มันก็เท่ากับมันเป็น apoptosis ใช่ปะแล้วพอ inactivate ของ apoptosis มันก็เลยกลายเป็นการ prevent ของ apoptosis โอเค ก็จำไว้มันคือการ inactivation ของ HIT ซึ่งเป็น anti ไอ เอ พี เอส อ่า โอเค ก็มีสามขั้น